T-Evergreen Adventure.
เรื่องน่ารู้สำหรับประตูโดมเต็นท์มือใหม่ที่สนใจสายธุรกิจรีสอร์ทไม่ควรพลาด ระหว่างประตูทรงเหลี่ยม และประตูทรงโค้ง เมื่อเกิดฝนตกประเภทไหนตอบโจทย์ได้ดีกว่า ประตูทรงเหลี่ยม ประตูทรงโค้งต่างกันอย่างไร มาหาคำตอบกัน เมื่อเกิดฝนตกน้ำจะไหลลงสู่หน้าประตูโดมทำให้พื้นบริเวณทางเข้าโดมเปียกได้ เราจึงมีการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยออกแบบปรับเปลี่ยนรูปทรงประตูให้มีทรงโค้ง เพื่อให้น้ำไหลออกบริเวณด้านข้างโดม เพื่อการใช้งานได้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ประตูโดมโค้ง พัฒนาออกแบบโดยบริษัท T-Evergreen Adventure ประตูทรงโค้งจากที่เราพัฒนาออกมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดฝนตก น้ำจะไหลลงทางข้างของประตูไม่ก่อให้เกิดการอุ้มของน้ำ และไม่ได้ตอบโจทย์แค่เรื่องการไหลเวียนของน้ำฝน แต่ยังรวมไปถึงเรื่องรูปลักษณ์ตัวเต็นท์ทำให้ดีไซน์ดูสูงโปร่ง สวยงามขึ้น ส่วนโค้งของประตูรับกับรูปทรงของโดมได้อย่างลงตัว ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำประตูโค้งในการใช้งานสำหรับมือใหม่ ที่ต้องการจะซื้อเต็นท์โดม ขอบคุณครับ